วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องของการบวกทศนิยมนะครับ การบวกทศนิยมเคยบวกแล้วตั้งแต่ประถมมาแล้วนะครับ ก็มาทบทวนกันก่อนก่อนที่จะไปดูการบวกทศนิยมของม หนึ่ง นะครับแน่นอนว่ามันต้องยากขึ้นกว่าเดิมแหละนะครับ แต่ว่าถ้าเรามีพื้นฐาน ของประถมนะถ้าเราบวกทศนิยมในระดับประถมได้ การบวกต่อไปก็คงไม่มีปัญหาครับ ทบทวนตามตัวอย่างนี้ จงหาผลบวกแต่ละข้อต่อไปนี้นะครับมีอยู่กี่ข้อ มีอยู่สองข้อโอเคแสดงว่าดูที่หน้าจออยู่นะครับมีอยู่สองข้ออ่ะเริ่มกันที่ข้อแรก โดยหลักการพื้นฐานที่สุดในการบวกตัวเลขนะครับเราก็จะบวกกันในแนวตั้งเนาะใช่ไหม ตัวตั้งเขียนไว้ข้างบนนะครับตัวตั้งคืออะไรลูก อ่า ยี่สิบสี่จุดหกสาม นะครับเขียนไว้ตั้งไว้แบบนี้นะแล้วตัวบวกก็เขียนลงข้างล่างแต่เวลาเขียนเนี่ย เราต้องเขียนให้หลักเดียวกันอยู่ อยู่เป็นยังไง ตรงกันนะครับนั่นหมายความว่าตัวบวกที่เราจะบวกเข้ามาที่จะเขียนเป็น สิบสองจุดหนึ่งห้า เนี่ยเขียนเลขหนึ่งให้ตรงกับเลข สองเขียนเลขสองให้ตรงกับเลข สี่จุดก็ให้ตรง จุดนะครับหนึ่งก็ให้ตรงกับเลข หก ห้าก็ให้ตรงกับเลข สามอุ้ยจับมือเขียนเลยนะครับงานนี้นะครับแล้วก็ขีดเส้นใต้ใช่ไหม ขีดเส้นใต้แล้วก็เขียนเครื่องหมาย บวกไว้อย่างนี้นะครับนี่ ทบทวนตามการสอนในระดับประถมเลยนะเนี่ยนะครับ อ้าวจากนั้นทำยังไงล่ะลูก บวกบวกตั้งแต่ตรงไหนมาล่ะ ข้างหลังมานะครับเอาอะไรบวกกันก่อนลูก เอาอะไรบวกกัน สามกับห้าบวกกันบวกกันได้ แปดนะครับขีดเส้นใต้ไว้รอด้วยนะครับปกติจะขีดสองเส้นนะใช่ไหม นะครับครูเขาขีดสองเส้นเหมือนกันนะเนี่ยนะครับเพียงแต่ว่าเส้นหนึ่งมันจะเส้นเล็กๆนะครับ เอาใหม่สามบวกด้วยห้าได้เท่าไหร่ ได้แปดนะครับต่อไปอะไรบวกกันอีก หกบวกด้วยหนึ่งได้เจ็ดแล้วไงต่อลูก เออใส่จุดอย่าลืมใส่จุดครับใส่จุดด้วยนะครับจากนั้นทำไงต่อ สี่บวกสอง ได้หกอ่าเขียนหกไว้แล้วไงต่อลูก สองบวกด้วยหนึ่ง ได้สามก็ใส่ให้มันตรงหลักที่เราบวกกันนะปึ๊บ ได้ผลลัพธ์หรือยังเนี่ย ได้หรือยังเสร็จหรือยังการบวก เสร็จแล้วนะครับสรุปแล้ว ยี่สิบสี่จุดหกสาม บวกด้วย สิบสองจุดหนึ่งห้า ได้เท่าไหร่ลูก นี่คือ สมัยประถมเนาะนะครับแต่แต่ถ้าเป็นประถมยังยังไม่ตอบนะถ้าแบบนี้ต้องทำยังไงก่อนถึงจะเสร็จ เอออะไรนะ ต้องทำไงนะ ต้องเขียนคำว่าตอบใช่ไหมตอบอตอบแล้วตอบเป็นเลขเลขไทยใช่ไหมครับเออสมัยมัธยมมาเนี่ยก็จะเริ่ม ขี้เกียจละจะเริ่มไม่เขียนแล้วนะแบบนั้นนะครับ อ่ะเราก็เขียนสรุปเลยนะครับดังนั้น ยี่สิบสี่จุดหกสาม บวกด้วย สิบสองจุดหนึ่งห้า เท่ากับ สามสิบหกจุดเจ็ดแปด นะครับ อ่าข้อต่อมาข้อที่สองครับ จำนวนไหนบวกกัน
เจ็ดจุดศูนย์สี่
บวกด้วย
บวก ห้าหก
เออตามนี้นะครับแต่เวลาเราจะเขียนแสดงวิธีทำเนี่ยเราเอาอะไรมาตั้งลูก สิบเจ็ด สิบเจ็ดจุดศูนย์สี่มาตั้งแต่ทีนี้ตัวบวกคือ หกจุดห้าหกเจ็ด เราจะเขียนให้มันตรงกันยังไงดี หกตรงกับเลขอะไร
ตรงกับเลข
หกตรงกับเลขเจ็ดแล้วไงอีก จุดตรงกับจุดอะไรอีกลูก
ห้าตรงกับเลข
ห้าตรงกับเลขศูนย์
หกตรงกับเลขสี่
หกตรงกับเลขสี่เอามันหมดแล้วนี่แล้วเจ็ดล่ะจะไปไว้ไหนอ่ะ อ๋อใช่เพื่อให้มันตำแหน่งทศนิยมมันเท่ากันเนาะนะครับ ปึ๊บเติมศูนย์ใส่เข้าไปนะครับแบบนี้ขีดเส้นใต้ด้วยนะครับแล้วก็บวกจากนั้นทำไงลูก จากนั้นทำไง บวก บวกตั้งแต่ไหนล่ะมาเนี่ย ข้างหลังมาใช่ไหมครับเอาอะไรบวกกัน ศูนย์กับเจ็ดบวกกันได้ เจ็ดอะไรอีก เออเออเออเอาดีๆ หกกับสี่สี่กับหกเนี่ยเนาะบวกกันได้เท่าไหร่ลูก ได้สิบ ใส่ศูนย์ทดหนึ่งทดหนึ่งไว้ตรงไหนอ่ะ บนเลขศูนย์นี่เนาะโอเคอุ้ยใช้ได้ใช้ได้นะครับ แล้วไงต่อ เออเอาเอาลืมแล้วลืมแล้ว ห้าบวกศูนย์ศูนย์บวกกับห้าได้ ได้ห้า เออบวกกับตัวทดที่เขียนไว้เมื่อกี้ใช่ไหมครูเขียนหรือยังตัวทด เออเขียนได้แล้ว อ่ะเป็นหกใช่ไหมปึ๊บเรียบร้อยแล้วไงต่อลูกใส่จุดแล้วไงอีก
เจ็ดหก
เจ็ดบวกด้วยหก ได้สิบสามใส่สามทดหนึ่งทดไว้ตรงไหนอ่ะ บนเลขหนึ่งตรงนี้นะครับปึ๊บนี่ตัวทดครูนั่นนี่สีแดงๆนะครับแล้วไงทีนี้ ชักอะไร ชักสองสองอยู่ไหนอ่ะสอง
หนึ่ง
อ๋อเลขหนึ่งตัวนี้บวกกับตัวทดนั่นเองเป็นสองแล้วก็ชักลงมาเลยใช่ไหมครับ เขาใช้คำว่าชักเหมือนกันเนาะ เออครูครูเรียนสมัยประถมเขาก็พูดว่าชักเหมือนกันนะนะครับ แต่บางที่เขาจะบอกว่าดึงเนาะดึงลงมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่ะแต่เข้าใจตรงกันนะครับดังนั้นสรุปเลยนะครับสรุปว่า สิบเจ็ดจุดศูนย์สี่ บวกด้วย หกจุดห้าหกเจ็ด จะเท่ากับ ยี่สิบสามจุดหกศูนย์เจ็ด นะครับ อ้าวต่อมาต่อมาเมื่อกี้การบวกคราวนี้การอะไรเนี่ย การลบนะนะครับ การบวกของเรานะครับบวกทศนิยมมันจะอาศัยความรู้พื้นฐานเกี่ยวข้องทั้งการบวกและการลบเข้ามาดำเนินการด้วยนะครับ อ่ะ เริ่มต้นด้วยข้อที่หนึ่งในตัวอย่างนี้นะครับ ยี่สิบสี่จุดหกสาม ลบด้วย สิบสองจุดหนึ่งห้า อ้าวทบทวนเอาตัวตั้งมา ยี่สิบสี่จุดหกสาม แล้วก็เขียนอะไรต่อลูก สิบสอง
สองจุด
จุดหนึ่งห้า เขียนให้มันตรงกันนะตำแหน่งเดียวกันต้องให้มันตรงกันนะครับ ก็ลบด้วยตัวนี้ขีดเส้นใต้ปุ๊บแบบนี้ แล้วทีนี้เริ่มลบจากตรงไหนล่ะ
หลังไปหน้า
หลังมาหน้าเนาะขวาไปซ้ายใช่ไหม อ่าเริ่มต้น เริ่มต้น สามลบด้วย ห้า ไม่ได้เนาะโดยโดยปกติถ้าเป็นเราเรียนเขาจะบอกว่าไม่ได้เพราะตัวตั้งมันน้อยกว่าตัวลบแล้วทำยังไงล่ะมันถึงจะทำได้อะ เออไปยืมจากหกมา หกก็เหลือห้า นะครับ สามก็เป็นสิบสามนะครับปึ๊บก็สรุปเป็นสิบสามลบด้วยห้า เหลือแปดจริงไหมแน่ มั่นใจไหม มั่นใจ โอเคครับสิบสามลบด้วยห้าเหลือแปดใส่แปดเลยนะนะครับทีนี้สิบสามลบไปแล้วเนาะจบแล้วนะของสิบสามเอาเอาทิ้งไป แต่อย่าลืมว่าเลขหกเนี่ยถูกยืมไปแล้วใช่ไหม ยืมไปหนึ่งก็จะเหลือห้าอย่างที่พวกเราตอบครูไปตอนแรกนะครับแล้วทำไงลูก
ห้าลบ
ห้าลบด้วยหนึ่งได้
สี่
สี่อ่าลบได้นะจากนั้นทำไงลูก ใส่จุดนะครับ
สี่ลบสอง
สี่ลบสองอ่ะลบได้ได้สองจากนั้นอะไรต่อลูก
สองลบหนึ่ง
สองลบด้วยหนึ่งได้ หนึ่งลบเสร็จหรือยังเนี่ย ลบเสร็จแล้วนะครับเราก็สรุปเลยไม่ต้องเขียนต่ออบตอบหรอกเนาะนะครับสรุปดังนั้น ผลลบข้อนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่
สองจุดสี่แปด
นั่นเองนะครับ สิบสองจุดสี่แปด อ่ะข้อที่สอง สิบเจ็ดจุดศูนย์สี่ ลบด้วย หกจุดห้าหกเจ็ด ก็เหมือนเดิมครับเอาตัวตั้ง สิบเจ็ดจุดศูนย์สี่ มาเขียนไว้ก่อน แล้วก็ลบด้วยใครนะ
หกจุดห้าหกเจ็ด
หกจุดห้าหกเจ็ด นะครับตั้งเลขในหลักเดียวกันให้ตรงกันนะครับหกไปตรงกับใคร เลขเจ็ดจุดก็ตรงกับจุดห้าไปตรงกับเลข ศูนย์ หกไปตรงกับเลขสี่แล้วเจ็ดล่ะ โอเคครับก็เขียนให้มันตรงกันไว้ก่อนแหละนะครับจำนวนทศนิยมไม่เท่ากันอ้าวเติมใส่ได้เป็นเลขศูนย์เนี่ยนะครับ จากนั้นเริ่มลบยังไง ศูนย์ลบด้วยเจ็ด ลบไม่ได้ ไปยืมจากสี่มากลายเป็น สิบนะครับ สิบลบด้วยเจ็ด ได้สามนะครับอ่ะสิบลบไปแล้วนะอ้าวทิ้งไปจากสี่เมื่อสักครู่นี้เหลือ เหลือสามนะครับ สามเอาไปลบด้วย หก เป็นไงลบไม่ได้นะครับแล้วทำไง ไปยืมจากศูนย์มาอ้าว ยืมไม่ได้ ศูนย์ก็เลยไปยืมเจ็ดก่อนเพื่อที่จะมาเอื้อเฟื้อให้เลขสามเนาะนะครับไปยืมเจ็ดมา กลายเป็นอะไร กลายเป็นสิบครับเจ็ดถูกยืมไปก็จะเหลือหกนะครับตัวนี้ก็กลายเป็น สิบ สิบถูกยืมไปให้สาม ก็เหลือเก้านะครับแล้ว เมื่อกี้ สามก็จะกลายเป็นอะไร สิบสามนะครับปุ๊บอ่ะเปลี่ยนแล้ว หลายที่เลยนะครับสิบสามก็มาลบด้วยหกทีนี้ สิบสามลบด้วยหกได้ เจ็ดนะครับอ้าวเอาสิบสามทิ้งไปลบเสร็จแล้วมันเกะกะครับ ทีนี้ก็เก้าตัวนี้แหละเก้าลบด้วยห้าเหลือ สี่นะครับแล้วไง ใส่จุด หกลบด้วยหก ได้ศูนย์หนึ่ง ชักหนึ่งลงมานะครับมันไม่มีเนาะนะครับไม่มีตัวลบก็ดึงมันลงมาเลยเพราะฉะนั้นสรุปได้ว่า สรุปได้ว่าผลลบในข้อนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ลูก ตามนั้นครับ สิบจุดสี่เจ็ดสาม เรียบร้อย ในการลบทศนิยมที่เราจะได้เรียนรู้ต่อไปนี้นะครับจำเป็นที่จะต้องอาศัยความรู้เรื่องของการบวกและก็การลบสมัยประถมนี่แหละที่เพิ่งทบทวนไปในสองตัวอย่างเนี้ยนะครับเข้าไปช่วยเพราะว่าการลบในระดับม หนึ่ง ระดับมัธยมเนี่ยนะมันจะมี การลบทั้งเอาทศนิยมโทษทีการบวกเนี่ยจะมีทั้งการเอาทศนิยมบวกบวกกับทศนิยมบวกแล้วก็ทศนิยมบวกกับทศนิยมลบมาบวกกันด้วยนะครับหรือลบกับลบมาบวกกันนะครับมันไม่ใช่บวกกับบวกอย่างเดียวแล้ว นะครับ อ่ะ สรุปที่ครูพูดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับหลักเกี่ยวกับรูปแบบของการบวกทศนิยมมันก็จะแบ่งรูปแบบของการบวกออกเป็นสองกลุ่มด้วยกันนะครับ ก็คือการบวกทศนิยมชนิดเดียวกันกับการบวกทศนิยมต่างชนิดกัน ทศนิยมชนิดเดียวกันเช่นอะไรบ้าง บวกกับบวกหรือลบกับลบนี่แหละนะครับแล้วถ้าต่างชนิดกันก็เป็นบวกกับลบหรือไม่ก็ลบกับบวกนะครับ แต่โดยหลักการนะมันจะเหมือนกับการ บวก จำนวนเต็มที่ผ่านมานั่นแหละ ก็คือพิจารณาถ้าพวกเดียวกันก็เป็นยังไง เวลาบวกกันถ้าเป็นพวกเดียวกันก็ ก็ เอามันมารวมกันเลยโอเคไหมแต่ถ้าคนละพวกล่ะ มันก็จะตีกันใช่ไหมเราสามารถใช้หลักการ บวกจำนวนเต็ม ที่พูดไปเมื่อสักครู่นี้หรือที่เราได้เรียนผ่านมาแล้วในบทที่หนึ่งเนี่ยนะครับเข้ามาช่วยได้ นะครับ อ่ามาดู การบวกครับ การบวกก็คือการรวมกันหรือการนำมาอยู่ด้วยกันนะครับการบวกคือการเอามาอยู่ด้วยกันนะครับแต่ เมื่อมาอยู่ด้วยกันมันจะช่วยกันหรือตีกันก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงแต่ขอให้รู้ว่าเอามาอยู่ด้วยกันก่อนนะครับการบวกเนี่ย อ่ะมีเส้นจำนวนมาให้ครับเส้นจำนวนตามนี้ครับแสดงทศนิยม แบบนี้แหละนะครับ มีศูนย์เป็นตัวคั่นกลางนะครับฝั่งนี้ฝั่งที่อยู่ทางด้านเขาเรียกว่าด้านอะไรนะด้านขวาของศูนย์เราจะเรียกว่าเป็นทศนิยมบวกนะครับแต่ถ้าอยู่ทางด้านซ้ายของศูนย์เนี่ยจะเรียกว่าเป็น ทศนิยมลบนะครับ นึกจินตนาการว่าถ้าทศนิยมบวกก็นึกถึงตัวการ์ตูนไอ้ที่เป็นบวกก็แล้วกัน คล้ายๆกับเรื่องของจำนวนเต็มที่ครูได้ อธิบายพวกเราไปนะครับถ้าทศนิยมลบก็นึกถึงคนที่เป็นลบก็แล้วกันตามนี้นะครับ ถ้าบวกบวกกับบวก ตัวตั้ง เป็นบวกบวกกับ ตัวบวกที่เป็นบวกนะครับ ก็จินตนาการว่าถ้าบวกบวกกับบวกเนี่ยนะครับบวกมีสาม ตัวทีตัวตั้งมีสามตัวบวกมีสองถ้าเอามาบวกหรือเอามารวมกัน ในนี้ก็จะปรากฏแต่อะไรครับ มีแต่บวกใช่ไหมตีกันไหม ไม่ตีกันครับสรุปบวกกับบวกก็ได้เป็น บวกนะครับอ่ะต่อไป ถ้าตัวตั้งเป็นเท่านี้ตัวบวกเป็นเท่านี้ไม่เท่ากันนะแตกต่างกันแต่พอเอามาบวกกันนี่ตัวตั้งเข้าไป ตัวบวกใส่เข้าไปก็จะปรากฏว่าในนี้ก็จะมีแต่อะไร ก็จะมีแต่บวกนะครับ อ่ะต่อมาในกรณีที่เป็นลบบ้างลบกับลบนะ ตัวตั้งเป็นลบครูสมมุติให้เป็นลบนี้แล้วกันนะครับตัวบวก หมายถึงตัวที่จะเอามาบวกนะก็เป็นลบนะครูแทนด้วยลบอันนี้แล้วกัน เมื่อเอามาบวกก็คือการใส่เข้ามา อยู่ด้วยกันโอเคไหมครับการบวกคือการรวมกันเอามาอยู่ด้วยกัน พอเอาตัวตั้งใส่ไปตัวบวกใส่ไป ปรากฏว่าในนี้ก็จะมีแต่อะไร ก็จะมีแต่ลบนะครับก็จะมีแต่ลบ อ่ะอีกทีหนึ่งแล้วกันอ่ะตัวตั้งเท่านี้ ตัวบวกเท่านี้ เมื่อลบกับลบ มารวมกันหรือมาบวกกันสุดท้ายก็ได้แต่อะไร ก็ได้แต่ลบนะครับ ทีนี้มาดูกรณีที่ต่างกันบ้าง กรณีที่ต่างกัน บวกกับลบ อ้าวถ้าตัวตั้ง มีเท่านี้ ตัวบวกที่เป็นลบมีเท่านี้นะครับ เอามาใส่ด้วยกันปึ๊บการบวกคือการเอามารวมกันนะ พอเอามารวมกันหรือเอามาอยู่ด้วยกันเนี่ยเกิดอะไรขึ้น ตีกันเนาะ นักเรียนว่าทีมไหนจะชนะ ทีมบวกชนะนะพอชนะมันก็จะเหลือแต่อะไร ก็จะเหลือแต่บวกใช่ไหมลูกอ่านี่ตีกันหายไปนี่ตีกันหายไปก็จะเหลือแต่บวกนะครับ อ่าทีนี้มาลองดูอีกกรณีหนึ่ง ตัวตั้งเท่านี้นะ ตัวบวกเป็นลบมีเท่านี้นะ พอเอามาอยู่ด้วยกันหรือเอามาบวกกันปึ๊บ ปรากฏว่า มันจะตีกันเนาะนะครับ ปึ๊บอ่าคู่นี้ตีกันตาย คู่นี้ตีกันตายคู่นี้ตีกันตายคู่นี้ตีกันอีกตายเหลือแต่อะไร เหลือแต่ลบแสดงว่าจาก จากเหตุการณ์ก่อนหน้าเนี่ยนะครับ บวกเอามาบวกกับลบ ก่อนหน้าผลลัพธ์เป็นอะไรนะ ก่อนหน้าที่จะครูจะเอามาอยู่ด้วยกันเนี่ย เป็นบวกใช่ไหม ก่อนหน้าเป็นบวกแต่ที่นี้ พอมาตัวอย่างนี้เป็นอะไร เป็นลบแสดงว่า แสดงว่า ผลของการเอาจำนวนบวกบวกกับจำนวนลบมันสามารถเป็นได้ทั้งสองอย่างเลยสามารถตอบเป็น บวกก็ได้ตอบเป็น ลบก็ได้ขึ้นอยู่กับอะไร ขึ้นอยู่กับอะไร ขึ้นอยู่กับว่าพวกไหนมันมีจำนวน พวกมากกว่านะครับโอเคนะอันนี้บวกบวกกับลบนะ ต่อไปมาดูลบบวกกับบวกบ้าง อ่าตัวตั้งเป็นลบ มีอยู่สามคนตัวบวก ก็เป็นบวกมีอยู่สองคนอ้าวเอามารวมกันเอามาบวกกันปุ๊บใส่เข้าไป ใส่เข้าไป ปรากฏว่าจะเกิดอะไรขึ้น ตีกัน ปุ๊บตายไปตีกันปุ๊บตายไปสรุปแล้วเหลือแต่ เหลือแต่ลบนะครับสรุปตอบเป็นอะไรเนี่ย ตอบเป็นลบนะตอบเป็นลบบวกเอ้ยโทษทีลบบวกกับบวกตอบเป็นลบ แต่ถ้าเกิดว่าครูให้ตัวตั้งเป็นลบเท่านี้ ตัวบวกเท่านี้ล่ะ เมื่อเอามาอยู่ด้วยกัน ปึ๊บ ปึ๊บใส่เข้ามาตีกันไหม ตีกันตายกี่คู่ ตายสี่คู่เลยนะปึ๊บตายปึ๊บตายปึ๊บตายแล้วก็ ตาย คราวนี้ปรากฏว่ามันเหลืออะไรเลยเนี่ย เหลือบวก ตอนแรกเหลืออะไรนะเมื่อกี้ เหลือลบตอนหลังมาเหลือบวกแสดงว่า ลบบวกกับบวกเนี่ยสามารถที่จะเป็นไปได้ ทั้งบวกและทั้งลบขึ้นอยู่กับว่าอะไร พวกไหนมากกว่านะครับก็ตอบพวกนั้นนะครับ แต่ถ้าบวกบวกกับบวกล่ะ ได้บวกเลยไม่ตีกันใช่ไหมถ้าลบบวกกับลบล่ะ ได้ลบนะครับโอเคนะไม่ได้ตีกันแต่ถ้าคนละพวกเนี่ยมันจะตีกันนะครับ ข้อสรุปที่ได้ครับ การบวกระหว่างทศนิยมชนิดเดียวกันบวกบวกกับบวกหรือลบบวกกับลบจะได้ผลลัพธ์เป็นทศนิยมชนิดเดิม โอเคนะจะได้ชนิดเดิม แต่ถ้าเป็นการบวกระหว่างทศนิยมต่างชนิดกันเช่น ทศนิยมบวกบวกกับทศนิยมลบ หรือทศนิยมลบบวกกับทศนิยมบวก จะได้ผลลัพธ์เป็นทศนิยมชนิดเดียวกันกับทศนิยมที่มีค่าสัมบูรณ์มากกว่าหรือมีพวกมากกว่านั่นแหละ โอเคไหมลูกนี่สรุปหลักการนะครับ อ่ะมาดูครับตัวอย่าง ก่อนที่จะไปหา ผลลัพธ์ที่เป็นตัวเลขจริงๆต้องบอกให้ได้ก่อนว่า เอ๊ะการบวกในแต่ละข้อมันจะเป็นบวกหรือเป็นลบ เริ่มจากข้อนี้นักเรียนว่าได้ผลลัพธ์เป็นบวกหรือเป็นลบเนี่ย เป็นบวกเพราะอะไร เพราะมันมีแต่อะไร มันมีแต่พวกบวกบวกกันก็ย่อมได้บวกโอเคไหมครับ เอาข้อต่อมานี่ลบ สองจุดสี่ห้า บวกกับลบ เจ็ดจุดหก ได้จำนวนลบนะนะครับช่วยกันหรือจะตีกันถ้าเราหาจริงๆ ช่วยกันนะครับโอเค อ่ะต่อไป สี่จุดสามศูนย์สอง บวกกับลบ เก้าจุดแปดเจ็ด
จำนวนบวก
เป็นจำนวนบวกหรือจำนวนลบผลลัพธ์เนี่ย มันจะตีกันหรือช่วยกัน เพราะอะไร คนละพวกใช่เพราะคนละพวกแต่พวกไหนเยอะกว่าหมายถึงมีพวกเยอะกว่ามีค่าสมบูรณ์เยอะกว่านะ พวกลบใช่ไหมนะครับเพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้จึงเป็น จำนวนลบนะครับ อ่ะต่อมา ข้อนี้ลบ ยี่สิบเจ็ดจุดห้าหนึ่ง บวกด้วย สิบหกจุดศูนย์สี่ คนละพวกใช่ไหม คนละพวกย่อมตีกันแต่ทีมชนะคือทีม ลบตอบเป็นจำนวนลบนะครับ ต่อไป ลบ ศูนย์จุดหกสอง บวก สองจุดแปดเจ็ด ตอบเป็นลบหรือเป็นบวก พวกเดียวกันหรือคนละพวกลูก คนละพวกเนาะคนละพวกพวกไหนเยอะกว่า พวกบวกเนาะก็เลยตอบเป็นจำนวนบวกนะครับ ต่อไป อันนี้ สามจุดห้าห้าสาม บวกด้วยลบ เจ็ดจุดแปดศูนย์สี่ ผลลัพธ์ที่ได้ จำนวนลบโอเคครับเก่งมาก ข้อที่เจ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ห้า บวกด้วยลบ หนึ่งร้อยยี่สิบจุดเก้าเก้า ตอบเป็นจำนวนบวกเก่งมาก สุดท้ายของตัวอย่างนี้ครับลบ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า บวก ศูนย์จุดหนึ่ง จำนวนไหน ช่วยกันหรือตีกันเนี่ย ตีกันทีมไหนเยอะกว่านักเรียนว่าที่มีค่าสมบูรณ์มากกว่าเนี่ย ทีมบวกทีม ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับมากกว่านะโอเคไหม ผ่านมาแล้วนะหัวข้อการเปรียบเทียบ ทศนิยมนะครับ อ่ะก็เลยจะตอบเป็นบวกนะครับอันนี้นะ อ่ะต่อไปครับ ต่อไป มาดูหลักการบวกทศนิยมสรุปเป็นหลักการแบบทางการหน่อยนะครับ การบวกทศนิยมนะครับหลักการบอกว่าการบวกทศนิยมที่เป็น จำนวนบวก ด้วยทศนิยมที่เป็นจำนวนบวกจะใช้หลักการบวกทศนิยม ที่เรียนรู้ผ่านมาตามปกติก็คือใช้ความรู้ระดับประถมเนี่ยบวกกันธรรมดาเลย ทศนิยมบวกบวกกับทศนิยมบวกใช้ความรู้ประถมเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นการบวกทศนิยมที่เป็นจำนวนลบด้วยทศนิยมที่เป็นจำนวนลบ เราจะนำค่าสมบูรณ์ของมันมาบวกกันแล้วตอบเป็น จำนวนลบเพราะมันพวกเดียวกันลบเหมือนกันก็เลยตอบเป็นลบนะครับ ต่อไป ข้อที่สาม การบวกระหว่างทศนิยมที่เป็นบวกกับทศนิยมที่เป็นลบให้หาค่าสมบูรณ์ของทั้งสองจำนวน พอได้ค่าสมบูรณ์แล้วให้นำค่าสมบูรณ์ที่มากกว่า ลบด้วยค่าสมบูรณ์ที่น้อยกว่าแล้วตอบเป็นจำนวนชนิดเดียวกับจำนวนที่มีค่าสมบูรณ์มากกว่า สรุปก็คือเหมือนกับ พวกไหนมากตอบเป็นพวกนั้นแหละโอเคไหมลูก โอเคนะ อ่ะสรุปเป็นหลักการอีกรอบนึงจริงๆพูดหลายครั้งแล้วล่ะตรงนี้การบวกทศนิยมที่เป็นจำนวนชนิดเดียวกันจะมองเป็นการช่วยกัน แต่ถ้าเป็นการบวกทศนิยมที่เป็นจำนวนต่างชนิดกันมันจะหักล้างกันนะครับ คอนเซปต์ง่ายๆ อันเนี้ยช่วยกันหรือ หักล้างกันเนี่ย ช่วยกันตอบเป็นพวกไหนนะ พวกบวกโดยก็ใช้ความรู้ปกตินี่แหละบวกกันเอาหาผลลัพธ์ให้ครูหน่อยครับได้เท่าไหร่เนี่ย บวกธรรมดาเลยนะ จะได้เท่ากับ สามสิบเจ็ดจุดหกแปด เก่งมากตรงกันนะครับ ตอบเป็นบวกอยู่แล้วอ้าวต่อมาข้อนี้ ตอบเป็นอะไรก่อน ตอบเป็นลบนะโอเคเรารู้แล้วนะอย่าลืมนะอย่าลืมนะตอนตอบสุดท้ายต้องตอบเป็น ลบนะครับอ้าวเราตอบได้อยู่ แต่ทีนี้เวลาจะหาผลลัพธ์ให้เราไปหาอะไรของมันออกมานะ ค่าสมบูรณ์ของมันออกมาถูกต้อง คือประมาณว่า มันมีคนอยู่เท่าไหร่นั่นแหละนะครับมีคนอยู่เท่าไหร่ถ้าตัวเนี้ยก็มีอยู่ ยี่สิบสี่จุด หกสาม นะอ้าวเอาค่าสมบูรณ์มันมาตัวนี้ก็ค่าสมบูรณ์เป็นเท่าไหร่
สองจุดหนึ่ง
เออแล้วเอามา บวกกันใช่ไหมบวกกันบวกได้เท่าไหร่อะลูก บวกดูซิ สามสิบหก จุดเจ็ด แปดนะครับอ่า แต่เมื่อบวกกันแล้วอย่าลืมว่าสุดท้ายต้องตอบเป็นอะไรนะ ต้องตอบเป็นลบนะครับก็เลยเอาวงเล็บลบครอบไว้นะครับเมื่อกี้บวกกันแล้วเราบวกได้ สามสิบหกจุดเจ็ดแปด ใช่ไหม ก็เลยตอบเป็นลบ สามสิบหกจุดเจ็ดแปด นะครับเสร็จเรียบร้อย อ่ะต่อไปต่อไปครับ จงหาผลบวกของ สามสิบสองจุดศูนย์ศูนย์ห้า บวกด้วยลบ สี่สิบห้าจุดหกแปด พวกเดียวกันหรือคนละพวก คนละพวกเกิดอะไรขึ้น นักเรียนว่าทีมไหนชนะ ทีมลบเพราะฉะนั้นสุดท้ายอย่าลืมว่าต้องตอบเป็นอะไร เป็นลบนะโอเคครับ อ่ะแต่เวลาแสดงวิธีทำครับ ให้เราไปหาอะไรของมันออกมานะ ค่าสมบูรณ์อ่ะตัวตั้งค่าสมบูรณ์เป็นเท่าไหร่ลูก
สามสิบสองจุดศูนย์ศูนย์ห้า
โอเคครับ สามสิบสองจุดศูนย์ศูนย์ห้า ตัวนี้ล่ะค่าสมบูรณ์เป็นเท่าไหร่
สี่สิบห้าจุดหก
ครับผม สี่สิบห้าจุดหกแปด แต่ในเมื่อมันเป็นคนละพวกให้เราทำยังไง เอามาลบกัน ใครตั้ง
สี่สิบห้า
อ่าเอาค่าสมบูรณ์ที่มากกว่าตั้งนะครับ สี่สิบห้าจุดหกแปด ลบด้วย สามสิบสองจุดศูนย์ศูนย์ห้า แต่อย่าลืมว่าเราจะตอบเป็นอะไรนะ เป็นลบนะเพราะฉะนั้นใส่วงเล็บลบครอบไว้ด้วย ทีนี้ไปหาผลลัพธ์ผลลบตรงนี้ลูก ลบกันสิได้เท่าไหร่ นี่แหละพื้นฐานที่ครูทบทวนในตอนแรกนะครับเรื่องของการบวกกับการลบเอามาใช้แบบนี้แหละนะ หมายความว่านักเรียนต้องบวกเลขเป็นลบเลขเป็นลบทศนิยมบวกทศนิยมเป็นนะครับ ลบได้ยัง ได้หรือยังลูก ได้เท่าไหร่ครับ สิบสามจุดเจ็ดห้า นะ อ่าเมื่อลบแล้วนะครับข้างใน ได้ สิบสามจุดหกเจ็ดห้า แต่อย่างที่บอกครับเราตอบเป็นลบก็เลยได้ลบ สิบสามจุดหกเจ็ดห้า นะครับเสร็จเรียบร้อย ต่อไป จงหาผลบวกลบ สิบหกจุดเจ็ด บวกด้วย สิบแปดจุดศูนย์สาม ครับ อ่าเขียนโจทย์ตั้งไว้ก่อนนะครับ พวกเดียวกันหรือคนละพวก คนละพวกตีกันหรือช่วยกัน ทีมไหนชนะครับ ทีมบวกเนาะเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบเป็น ตอบเป็นบวกแต่ไม่ว่าจะตอบเป็นบวกหรือตอบเป็นลบกระบวนการหาเราต้องหาอะไรมันออกมา ค่าสมบูรณ์ครับอ่าค่าสมบูรณ์ของตัวตั้งนี้เป็นเท่าไหร่ลูก สิบหกจุดเจ็ด อันนี้เป็น สิบแปดจุดศูนย์สาม นะครับแล้วเอามาทำอะไรกันนะคนละพวกเนี่ย เอามาลบกันใครตั้งลูก
แปดจุดศูนย์สาม
ลบด้วย สิบหกจุดเจ็ด นะครับ ตอบเป็นบวกอยู่แล้วใช่ไหม เพราะฉะนั้นลบเสร็จก็ตอบได้เลยโอเคไหมลูกไม่ต้องเอาวงเล็บลบมาครอบแล้ว ซึ่งเมื่อลบแล้วลบได้เท่าไหร่ครับเนี่ย ได้เท่ากับ หนึ่งจุดสามสาม เก่งมากลูกนะครับเรียบร้อย อ่ะ โอเควันนี้คง คงเอาเท่านี้นะครับสามารถบวกทศนิยมเป็นแล้วนะนะครับ เดี๋ยวต่อไปคราวหน้าเราจะได้ ไม่พูดถึงวิธีการบวกแล้วจะหาผลลัพธ์เลยเพื่อไปอย่างเร็วๆนะครับ